ในอดีตเคยมี recession บางครั้งที่หุ้นไทยไปได้ดีกว่าหุ้นอเมริกา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอกาสไหนที่มันจะทำให้เป็นแบบนั้นนะครับ ถ้ามาดูแล้วผมคิดว่าเราเห็น challenging หลาย ๆ อย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการที่เศรษฐกิจเองมันเริ่มมีการชะลอตัวนะครับ การใช้นโยบายการเงินซึ่งส่งผลกระทบค่อนข้างจะเยอะ แต่เราจะเห็นว่าผลกระทบตรงนี้ในแต่ละ region ไม่เท่ากัน ผลกระทบตรงนี้จะมีผลกระทบค่อนข้างจะมากกับคนที่เคยมีนโยบายการเงินที่มันผ่อนคลายเกินจริง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปอยู่ในอเมริกานะครับ แต่ว่าในฝั่งของเอเชียเองเนี่ยซึ่งเราไม่ได้มีนโยบายที่มันดีมากๆเกินจริงเนี่ยพอมันมีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆ คือบางคนเนี่ยเหมือนกับเคยอยู่เย็นจัดๆ พอมาอยู่ร้อนจัดๆเนี่ยมันก็ไม่สบาย แต่ของเราเนี่ยอยู่อุณหภูมิที่ปกติปกติมาเกือบจะตลอดเนี่ยภาพตรงนี้ก็เลยมีผลกระทบกับเราไม่เยอะ เราจะเห็นว่าเอเชียแปซิฟิกเองเนี่ยมี challenging จากเงินเฟ้อ แต่ก็น้อยกว่าภูมิภาคอื่น เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประเทศในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็น food producer ดังนั้นเรานำเข้าอาหารมากกว่ามากกว่าเราส่งออกอาหารมากกว่านำเข้า เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้มันมีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับเมื่อไปเทียบกับยุโรปเอง ซึ่งมันอาจจะมี challenging มากกว่าทั้งเรื่องพลังงาน แล้วปีนี้ยุโรปเองก็มีภัยแล้งค่อนข้างที่จะมากด้วยนะครับ challenging อีกอันหนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมาใหม่ๆเลย แล้วอาจจะเป็น opportunity ของเราเนี่ยก็คือเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับซึ่งวันนี้ถ้าเราติดตามต่อไปเนี่ยเราอาจจะเริ่มได้ยินคำศัพท์บางอย่างแล้ว ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าโลกเนี่ยมันเป็น globalization ทุกอย่างมัน convergence เข้าหากัน ทุกอย่างถูกพัฒนาจนกระทั่งมันเป็นมาตรฐานเดียว แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ยินคำว่า global decoupling นะครับหรือว่า great decoupling ก็คือว่าโลกเนี่ยมันจะเริ่มเกิดการแยกทางกัน เทคโนโลยีบางอย่างอาจจะเป็นสายอเมริกาอาจจะเป็นสายจีน ซึ่งถ้ามาดูแล้วตรงนี้ความเสี่ยงหลักๆจะอยู่ในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับซึ่งอาจจะยังมีการปรับประมาณการกำไรลง ดังนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้ในฝั่งอเมริกาถึงแม้จะมีการฟื้นเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เป็นปัจจัยที่ถ่วงอยู่นะครับอาเซียนส่วนใหญ่เนี่ยผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมา ทุกคนยังจำกันได้นะครับดังนั้นก็เลยทำให้เราก็น่าจะมีความระมัดระวัง เรามีทุนสำรองที่ค่อนข้างสูง เรามองไปเห็นวันนี้ถ้าดูประเทศในโลกเป็นร้อยกว่าประเทศเนี่ยสองในสามของประเทศเกือบทั้งหมดเนี่ยขาดดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วขาดดุลแฝดด้วยนะครับดังนั้นถ้าในภาวะที่ทุกคนใช้มากกว่าหาได้เนี่ยสิ่งที่จะบอกว่าประเทศนั้นมันปลอดภัยหรือเปล่าคือ มีกระปุกออมสินไหม กระปุกออมสินใครหนากว่าใครมี saving ในบัญชีเยอะคนนั้นจะเป็นคนที่สามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ซึ่งเราเป็นคนหนึ่งนะเราเป็นคนหนึ่งที่มี จี ดี พี สูงประมาณเทียบ จี ดี พี เอ่อเงินสำรองเนี่ยเทียบ จี ดี พี อันดับหกของโลกนะครับสิงคโปร์ที่สามนะครับมาเลเซียประมาณที่สิบเอ็ดแล้วก็คนอื่นๆในใน เอเชียในอาเซียนของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ระดับที่ดีนะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ เองมีการออกประมาณการเศรษฐกิจรายไตรมาสมา สาม ครั้ง ทุกครั้งมีการปรับลงหมด แต่สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงคือโมเมนตัม โมเมนตัมก็คือว่าภาพของเศรษฐกิจใน region ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการโตดีที่สุดไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็ชะลอตัวลงมาเรื่อยนะครับ แต่ของไทยของอาเซียนเองเนี่ยเป็นภาพของการที่ฟื้นดีขึ้น แล้วก็มีโมเมนตัมที่ต่อเนื่องไปยังปีหน้า ที่ทุกคนกลัวกันมากตอนนี้มันน่ากลัวจริงหรือเปล่า เราไปดู recession สาม รอบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปี สองพันหนึ่ง นะครับซึ่งเป็น ดอท คอม แล้วก็ปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นวิกฤตซับไพรม์ความน่าสนใจที่เราค้นพบคืออะไรนะครับก็คือว่า หนึ่ง ดัชนีที่มันชี้วัดภาวะความผ่อนคลายของการลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยคือ Dollar Index นะอันนี้จะแตกต่างจากก่อนหน้านะ ถ้าก่อนหน้านั้นตอนที่ยังมีโอกาสที่จะเป็น soft landing เนี่ยตัวชี้วัดที่ดีที่สุดก็คือ cycle peak เมื่อไหร่ที่ดอกเบี้ยขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ตลาดจะเริ่มตั้งหลัก แต่ in case of recession การดู cycle ดอกเบี้ยบอกไม่ได้ ตัวที่บอกได้ก็คือเมื่อไหร่ dollar index peak น่าจะเป็นจุดที่บอกว่าตลาดเองอาจจะเริ่ม relax นะครับ ความน่าสนใจคืออะไรครับ ตอน ยี่สิบ ก็ดี สองพันหนึ่ง ก็ดี สองพันเจ็ด ก็ดีเนี่ย เออ มัน มัน relax ตามดอลลาร์จริงๆ แต่ความต่างคืออะไร คือ สองพันหนึ่ง จะเห็นว่า สองพันหนึ่ง เนี่ย peak ของดอลลาร์เกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังเกิดเศรษฐกิจถดถอย และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหุ้นอเมริกาซึมลงไปเรื่อยๆ เฮ้ย แต่หุ้นไทยมันดีขึ้นว่ะ คำถามคือทำไมทำให้อะไรที่ทำให้ recession ปี สองพันหนึ่ง เนี่ย performance หุ้นไทยดีกว่า recession รอบอื่นๆ คำตอบก็คือจำไว้นะครับ ถ้าอย่างน้อยลืมทุกอย่างในวันนี้จำให้ได้อย่างหนึ่งว่า recession ไม่เท่ากับ crisis recession คือการที่เติบโตช้า แต่มันอาจจะไม่ใช่วิกฤตก็ได้ เราชอบเรียกวิกฤตจนกระทั่งคุ้นเคยกับคำว่าวิกฤต แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สองพันหนึ่ง เนี่ยการระเบิดของตัวฟองสบู่ ดอท คอม เนี่ยไม่ได้เกิด contagion มายังตลาดหุ้นไทย ไม่ได้เกิดปัญหาในเรื่องของตัวการขาดสภาพคล่องหรือ liquidity crunch เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด ซึ่งทำให้เกิดการขายสินทรัพย์ทุกอย่างทั้งโลก แล้วหุ้นก็เลยลงเละเทะ ดังนั้นถ้ารอบนี้ครับ recession ในฝั่งของยุโรปทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิด recession อเมริกาทุกคนก็ plan ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิดอะไรที่เป็น trigger จุดเปราะบาง แล้วทำให้เกิด liquidity crunch ตลาดรอบนี้อาจจะเหมือน สองพันหนึ่ง หุ้นไทยอาจจะ perform ได้ดีกว่าหุ้นอเมริกาและหุ้นโลก